สองร้อยกันเออตอนเบรกเติมมาแล้วสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เฮ้ยเปลี่ยนร้านหัวตะแล้วพี่น้องบ่ายโมงกว่าแล้ว กะแกมกับเฮ็ดยำหัวตะแล้วเก็บร้านเก็บหยังมาเลย ไอ้แสเบิ่งเฮ็ดยำจะชุดยี่สิบบาท เอาไปเห็น เห็นบ่เนี่ย ราคาส่งเพิ่นเอาไปขายยี่สิบห้าพี่น้อง ได้หลายอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้ มีวุ้นเส้นกับมาม่า วันนี้เราจะไปกินอะไรกันจ้า ก๋วยเตี๋ยวคือเก่าพี่น้องบ่ได้กินโดนละ
อยากสดน้ำ
อุปกรณ์พร้อมรีบไปแล้วก็รีบกลับมา กลับมาไอ้ เฮ็ดหนึ่งลูกชิ้นต่อยังมาแรง แดดเด้อบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงนิดๆ เดี๋ยวรอแก้มก่อน คืออยากพี่น้องแต่แค่เฮ็ดยำมาบ่ได้ออกไปกินข้าวเที่ยงจ้าเทื่อ ไปกินร้าน ไปกันเลยจ้า อุปกรณ์พร้อม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านโอ้ลืมถอดเอี่ยม <laughs> อันที่ว่าอัดคลิปสิไปกินกินก๋วยเตี๋ยวนั่นไปกินอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้อัด ร้านที่ตั้งใจสิไปอัดมันบ่เปิดพี่น้อง แต่ว่ากะ เป็นขนมครกใส่ต่างๆพี่น้องน่ากินน่ากินจ้ะ นี่เด้อโอ้ย คำละห้าบาท แต่แซ่บอยู่เด้อ พวกคืออยากเข้าพี่น้องมีน้ำจิ้มแบบ คือหอยทอดเลย อากาศจะร้อนร้อน กินก๋วยเตี๋ยวร้านไม่แซ่บอยู่แต่ว่าเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิไปถ่ายให้เบิ่งขออยากดื่มน้ำ อากาศเอาแห้ง เริ่มที่หน้าปูอัดก่อนเลย ครั้งแรกคือกัน ขนมครก มันขนมดอกเกินยังบ่ อืม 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 ข้างในมันสิเป็นไข่ เป็นแป้ง อืม เมื่อกี้กินไปหลายปูอัด มีหมูสับมีหอยมีกุ้ง มีเบคอน อืมเบคอน สิบสองคำห้าสิบบาท มักน้ำจิ้มได้หลายพี่น้องเอ้ย เยี่ยมเยี่ยม อืม อืม พึ่งกรอบ อืม อืม ของหวานมีแตงโมพี่น้อง
มีจุดใส่
มีดที่นี่บ่เดี๋ยวเด้อ หาบ่ก่อน
อืม อืม
ใช่
มีไปใส่
แป๊บนึงเด้อพี่น้องหามีดก่อนพอไป กินต่อเฮา แกะมากินผลไม้ อันนี้นากุ้งอากุ้งเว้ยกุ้งเฮีย เออแซ่บไปด้วยล่ะ กินเหลืองแซ่บดี อืม ป๊าบ อืม อืม
ขอโทษค่ะ
นี่ แตงโมเย็นๆเอามาแต่โรงงาน เข้าไป หน้าหมูสับ
ต้องเฮ็ดหยังยากใส่ช้อนโต๊ะ
ใส่ซ้อนเลยบ่ต้องหั่นยาก อากาศร้อนขายดีแตงโม อืม กล่องร่วง อืมเย็นชื่นใจบ่
อืมหวานค่ะ
หวานอืม
อืม
เอาต้องหาแนวดันให้พี่น้องเห็น
อืม
นี่
อืม
ปลาหมึก
อืม
อืม กินหอนๆมันสิกรอบอยู่ เมื่อกี้กินเป็นหนาปลาหมึก แต่มาสู้กองคนนะ เป็นแพ็คใส่กล่องสิพี่น้อง อันนี้ของแกม
ใช่
ถ้าห่อนๆมันสิกรอบแสบอยู่สิมา
ทำไมตะเกียบอันเดียวนะ
ตะ ตะเกียบบ่ในพิงเอามาตัวนี้
เอา
เอาสิค่ะ
บ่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 
ใส่ยังล่ะคุณ
ใส่มือ
ลาดเลยบ่ หอย หอยนางรม อุ้ยหอยอัน แมลงภู่ น้ำจิ้ม อืม ฟิวคล้ายๆหอยทอดพี่น้อง แบบดีอยู่ เบคอนอีกรอบ เป็นคนกินน้ำจิ้มเปลืองแห้ง <laughs> อืม อ่ะ แซ่บดู ครั้งแรกที่ แม่นบ่เขาเคยซื้อกินบ่เถาะ อากาศร้อนกินน้ำแซ่บแซ่บ กินน้ำมันเป็นโอ่งกับบ่อิ่ม จนจุก หนักกุ้งหนักกุ้ง กุ้งเฮีย หวานขันแก้มว่า กะอยู่ร้านกะขายจังซี่ล่ะพี่น้องเปลืองละ ยี่สิบบาทหั่นให้พร้อมรับประทาน ปลาหมึก สินละคำ แซ่บอยู่ อืมผมจิ้มจนมาถ้วย อืม กินแตงโมเลยพี่น้อง เย็นหวาน กินแทนน้ำเลย อืม เย็น มันชื่นใจ ขาดหอนๆกินน้ำโมเย็นๆเย็นแบบกำลังดีบ่บ่เสียวฟัน อืม อืม มากกลางๆเลย หวานหวานเลย มีเป็นหน่วยกับเบิร์ดเป็นหน่วยพี่น้อง ผลไม้ พอกับเพิ่งรู้ว่ามักกินแตงโม แบบ บ่เย็นก็กินได้ ตะกี้กินถั่วแตงโม อืม ลูกเงี้ยวไปเลย ชื่นใจ โอ้ย ปาดเอาอยู่แล้ว เบิดเป็นหน่วยอีหลีเด้อพี่น้อง มันเย็นมันชื่นใจกินแล้วสดชื่น แตงโมพี่สาวเพิ่นปลูกเพิ่นเอามาขายให้ อืม
ไม่เอา
มาแบ่งเอา
อืม
มา บดเป็นหน่วยอีหลีได้เถอะ
โอ๊ย
อืม สนใจ ช้ำแห้ง พี่น้องเอ้ย น้ำมันแบบ ช้ำ อืม สดน้ำแตงโม เบิร์ดเป็นหน่วยอีหลี หมุนทิศทางกันด้วยไป อืม แต่มันเป็นแตงปัดขึ้นแตงปัดบ่คือเถา แตงที่แบบว่าหน่วยมันบ่งามนะเขาก็คัดออกมาหลี่ขาย หน่วยใหญ่ๆเลยยี่สิบบาท นี่แหละเนื้อแน่น
มันจะสั่ง
สนใจสั่งได้เหรอ <laughs> ส่งไหนล่ะ
มารับเอง
<laughs> มารับเอง
หมู่บ้านมณีดิน ไปรับเอง
ไปขายสามหาสามลูกร้อยก็ได้ เนาะ
เจ้าก็จะขาย
อืม เนื้อมันแน่นเลยพี่น้องหวานหอมเปลือกบาง พันอย่างก็คือ
สัญญา
สัญญา ใครสนใจก็ถ้าอยู่ละแวกนี้นะครับ เพิ่นขนมาสี่ตันจากกำแพงเพชรพี่น้องเอ้ย โอ้ยเหลือคำหนึ่งก็คือบ่กินให้มันเบิด
มันไว้
หมู่บ้านมณีลินหลังโรงพยาบาลปิยเวชวาวิน
ต้องโฆษณาหน่อย
พี่ปูเอ้ยค่าโฆษณาเด้อ <laughs> อืม หวานฉ่ำ ของแก้มมาโซ่ดู เบิ่งเนื้อ
ยิ้มเลย
<laughs> เบิ่งหันหันอีกทางหนึ่งไปให้เขาเจะเบิ่งเนื้อมันงามงามนะวะอืม
หวาน
พูละเคิงเนี่ยนี่กับแก้ม มันกินเหลือคำหนึ่ง อิ่มครับ ชื่นใจ เอา มานั่งกินแตงโมพี่น้องเบิ่งละบาดนี้เอา อืม หาไปอยู่ ไปเล่มต่ออยู่ เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ชุ่มช่ำชื่นใจ บ่ค่อยหิวข้าวปานใดนะ เพราะว่า ตอนเที่ยงออกมากินก๋วยเตี๋ยวถ้าตอนเที่ยงบ่ได้ออกไปกิน ข้าวมันก็สิหิวยามมื้อแลงพี่น้องอีหลี มื้อนี้มีโอกาสได้ออกมาว่าสิตั้งใจว่าสิมาอัดคลิปไอ้ ร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้บ้านนอก เพิ่นเพิ่นบ่เปิดซ้ำก็เลยไปลองกินก๋วยเตี๋ยวร้านใหม่ เพิ่นเปิดได้โดนแล้วล่ะ ร้านหมูกระทะม่วนเพิ่นยามมื้อเว็นเพิ่นเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแซ่บอยู่แซ่บอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป ถ่ายคลิป แม่เพิ่นเปิด นะคะเอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องรักช้างน้อยๆขอให้รักนานๆจ้ากะ love you love you อย่าลืมกด subscribe เป็นพยาบาลให้เราสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย